อันนี้เจ้าของก็ไม่ใช่ แล้วนะครับ หนุ่มหล่อจากหนองน้ำอะไรครับ
หนองน้ำใสครับ
หนองน้ำใสอยู่ใกล้หนองน้ำขุ่น
ครับผมติดกันครับ
โอเคครับวันนี้ได้เข้ามาบริการครับร้านโทมอเตอร์ประคนชัย วันนี้มาเพื่อทำอะไรครับ
มาซื้อแคมกับสปริงวาลครับ
แคมเน้นสำนักอะไรครับ
เฮงสุพรรณครับ
จะมาเช่นเลยมั้ง นายเฮงสุพรรณเอามาหยิบไปหน่อย เอาใครเป็นคนหยิบเฮงสุพรรณครับเบอร์หนึ่งสำหรับ เว็บ เจ้าอันนี้สปริงวาล
เดี๋ยวคืนนี้ลั่นเลยครับ
<laughs> ลั่น
ผมครับ
มีปัญหาบอกผู้ใหญ่แดนได้
ครับผม
หรือเป็นลูกพี่ผู้ใหญ่แดน
แต่แดนว่ารถซิ่งไม่ห้ามแต่ว่าอย่ายุ่งเรื่องยาอย่างเดียวพอ ครับผม
ไม่ต้องไม่เอาแกไม่เอา
อ๋อกลัวจะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาเนาะ
ไม่เป็นไรครับผมครับ
ไม่ต้องเอามานี่
ผมครับเอาครับ
เอามานี่เอาไปเถอะเอา โอเคครับมากี่คนเนี่ย
ทีมงานน้องๆมา5-6 คันครับ
อ๋อแล้วใครเป็นลูกพี่ใหญ่เนี่ย
ผมเลยนะครับ
นั่นแหละ ดูแลเด้อ
ท้ายซอยครับท้ายซอย
ครับผม โอเค ดูแลลูกทีมให้ดีนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ ครับพวกหนุ่มๆจากทีมหนองน้ำใสครับ ติดหนองน้ำขุ่น